dg เติมไม่ได้นะครับ
โอ้มึงใช้ลูกซองเลยไง ไอ้เหี้ย
เราจับหรือเราต้องตีเนี่ย
ไม่ใช้ลูกซองเลยไง เหี้ยแค่หนีคุกนะเว้ยมันไม่ใช่เคสอุ้มนะเนี่ย ใช้ลูกซองเลยไง ฮะ
เฮ้ย
ใช้ลูกซองเลยไง กูตายไปไปไปกูตายไปน้อง อุ้ยกูโดนสวน ตำรวจมันเก่งจังวะ
จุด
ไม่บักใช่
ทามมิ่งแบดจัด
ไม่บักใช่เอาได้เอาได้เลขอะไรครับยัดบินเลยครับ
กระเป๋าหนึ่งโอเคค่ะ
จับตรงนี้เลยครับอกข้างซ้ายมีเงินอยู่ครับลงไปเลยครับ800อ้าว
ใส่แล้วครับ
โสดไหมครับโสดไหมครับ เปล่าถามว่าถาม
โคตรโสดเลย
อะไรนะครับ
โคตรโสดเลย
เหรอครับ มีคนคุยหรือยังครับเนี่ย
ครับ ไม่มีครับ
ว่าห้องก็ลองคุยกับตัวเองดูนะครับ กูเล่นไม้แล้วด้วยมา ไอเด็กเหี้ยมา เหี้ยมา มา มา มานี่ มาให้สองให้สองมา อะไรยิงทำไมอ่ะ
สับไหมหมอสับ
เดี๋ยวขอสองกับตำรวจกันได้ไหมหมอ
แอค
อย่ายิงดิอย่ายิงดิหมอตำรวจอย่ายิงดิให้สองเลยมาให้สองเลยให้สองเลย
ว่า ได้ เดี๋ยวขอเล่นไม้ด้วยนะ
นี่ไปหนึ่งมาเลยมาเลยมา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  มาคาใจเนี่ยอย่าชบอย่าชบอย่าเพิ่งชบอย่าเพิ่งชบอย่าเพิ่งชบ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวให้สองกับหมอด้วยเอามา เฮ้ยกูโดนอะไรเอ้ยเอ้ยอย่าปั๊มไม่ลง เอาโลกเหรอโลกเหรอ
เหี้ยกดผิด กดผิดกดผิด
โลกเหรอ
กดผิดสไลด์ผิด
โลกเหรอโลกเหรอ นี่อะโลกเหรอฮะให้สองแหละ โอเคไอ้เฮียหมอเฮียหมอ เฮียหมอ เฮียหมอเฮียหมอ กูตี นี่อะมาไปคนหนึ่งมา เฮียหมอ เฮียหมอ โอเค เฮียอายว่ะ มีดหรือเฮียแล้ว <laughs> มีดหรือสปาร์ต้าวะมึงเอาเวลามึงแทงกูอะไอ้สัตว์แรงชิบหาย
หนึ่งละ
แล้วได้เอาตังค์ไหมครับ จะเอาตังค์หรือว่าจะเอาใจดีจ๊ะ คนสวยของพี่ ตอบสิไอ้หนู ขอซื้อยาเขียวได้ไหมครับ
1859ครับ ไม่มีอะไรเขียวครับ
ฝากครับได้ไหมครับ
เท่าไหร่อ่ะ
20,000 25,000ครับเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้
ครับ
พี่รู้ผมรู้พี่ก็ชอบผมอย่ามาแข่งอย่าทำอย่างนั้นเลย เฮ้ยไม่ใช่ครับ11อัน11อันมันต้อง 12,000 13,000อะ13,000ปึ๊บ นี่ครับนี่
โอเคครับแล้วค่าหมอได้หรือเปล่า
แล้วจะติดต่อกันยังไงครับ ค่าหมออยู่นั้นแล้วครับค่าหมออยู่นั้นแล้วอยู่ใน14,000แล้วครับ
เดี๋ยวเอามาให้ครับ โอเคครับ
ตู้เชี่ยนี่มันแพง ชอบนะหน้าชอบนะหน้าชอบนะหน้า มันอ่ะมึง ดูไอ้เหี้ยอันหนึ่งเท่าไหร่1,800ดู11อัน 20,000ดู36,000 20อันสตีนเถอะ เดินมารับครับเดินมารับ
เข้าตู้ด้วย
เอาไม่ได้ไม่ได้โอเคครับโอเคครับ โทษทีครับโทษทีครับ ก็เห็นเป็นแบบไปทงไปทำของให้ครับก็เลยเดินไปรับ
ไม่มันออกไม่ได้มันต้องอยู่ในนี้
แล้วมีบันเดตไหมครับ
อะไรนะมีแต่ DX เอาไหมอ่ะ
ก็นั่นแหละครับ
เอากี่อันครับ
เอาหมดเลยครับหมดเลย ขอได้ไหมครับขอได้ไหม
หนึ่งไม่ได้ครับหนึ่งแปดห้าเก้า
ไม่หมายถึงขอว่าขอใจคุณได้ไหมครับขอหมดเลยได้ไหม <laughs>
เอาซื้อไปสองอันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับอันนั้นคือค่าเดินครับ คุณว่าเป็นเด็กเดินผมแล้วแหละ เข้าใจไหมอีหนู